Tik tok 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 tik tok tik tik tok tok tik tok tok tok.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ พบกับคุณครูต่ายในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม นะคะ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ในหัวข้อเรื่อง พุทธศาสนสุภาษิตค่ะ ก่อนอื่นเราจะไปดูความหมายของพุทธศาสนสุภาษิตก่อนนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึง สุภาษิตที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นคติสอนใจที่ชาวพุทธควรนำไปเป็นหลักปฏิบัติในชีวิต พุทธศาสนสุภาษิตแรกค่ะ สุขาสังคัสสสามัคคี แปลว่าความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุข ความสามัคคีก็คือการร่วมมือกันในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้บรรลุจุดหมายปลายทางที่ดีร่วมกัน ความสามัคคีของหมู่คณะ จะทำให้เกิดความสงบสุขขึ้นในสังคมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การปลูกต้นไม้ภายในชุมชนร่วมกัน การสร้างสะพานแบบนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆ สอง โลโกปัตถัมพิกาเมตตา แปลว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ความเมตตาก็คือ ความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ความเมตตาสามารถปฏิบัติได้ทั้งกาย วาจา และใจ ความมีเมตตาต่อกันจะทำให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะเด็กๆ ยกตัวอย่างเช่น การช่วยเหลือคนแก่ข้ามถนน การให้ทานนะคะ สิ่งเหล่านี้เมื่อเราทำแล้วนะคะ คนที่เราให้เขาไป เขาก็จะมีความสุขนะคะ ดังนั้นแล้วความมีเมตตาต่อกันจะทำให้คนในสังคมนั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ค่ะเด็กๆ และเรื่องต่อไปที่คุณครูต่ายจะสอนต่อเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องหลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ
หลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ การอยู่ร่วมกันในสังคม ทุกคนต้องปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของสังคม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย นอกจากนี้การนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต จะทำให้สังคมสงบสุข และเกิดความสมานฉันท์นะครับ การนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์การอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์คือ การอยู่ร่วมกันของคนในสังคมอย่างสงบสุข ไม่ขัดแย้งและอยู่ร่วมกันอย่างสันติ หลักธรรมที่นักเรียนสามารถนำมาประยุกต์ใช้เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์มีหลายหลักธรรมเช่น เบญจธรรม สุจริตสาม พรหมวิหารสี่ เป็นต้น ความมีเมตตาต่อผู้อื่นตามหลักเบญจธรรมจะช่วยให้สังคมสงบสุข ความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ตามหลักสุจริตสามจะช่วยให้จิตใจเบิกบานอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ความเป็นกลาง ยุติธรรมไม่ลำเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ตามหลักพรหมวิหารสี่จะช่วยให้เกิดความสงบสุขในสังคมนะครับ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนะคะประกอบการสอนเรื่องหลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์นะคะเด็กๆคะการที่เรานำเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนั้นนะคะ หรือว่าเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตนั้นจะทำให้ทุกคนนั้นอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์และสังคมก็จะเกิดความสงบสุขค่ะเด็กๆค่ะก่อนจากกันไปนะคะเด็กๆคะคุณครูต่ายก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำเช่นเคยค่ะมีอยู่สองแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะแบบฝึกหัดแรกค่ะให้นักเรียนเสนอวิธีการปฏิบัติตนตามพุทธศาสนสุภาษิตข้อที่หนึ่งนะคะสุขาสังคัสสะสามัคคีเด็กๆจะปฏิบัติตนอย่างไรข้อที่สองโลโกปัตถัมพิกาเมตตาเด็กๆจะปฏิบัติตนอย่างไรนะคะส่วนแบบฝึกหัดต่อไปค่ะให้นักเรียนวาดภาพระบายสีการนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์นะคะลงในกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนที่เราเคยทำนะคะลูกขาอ่าข้อหนึ่งค่ะหลักธรรมที่นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันคือสองหลักธรรมที่นำไปใช้ก่อให้เกิดผลต่อสังคมอย่างไรและข้อสามข้อสุดท้ายค่ะสรุปความรู้เรื่องหลักธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ได้อย่างไรให้เด็กๆทำลงในสมุดแบบฝึกหัดนะคะไม่เข้าใจหรือสงสัยนะคะคำตอบทุกอย่างเลยค่ะลูกค้าอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรให้ถามมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูต่ายหรือคอมเมนต์ใต้ช่อง YouTube ครูต่ายได้นะคะเด็กๆคะคลิปนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายค่ะเด็กๆ